การอยู่ร่วมกัน ถ้ากลุ่มของเราชุมชนของเรามีความสามัคคีกันมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทุกคนได้ ถ้าเรามุ่งแต่ตัวเองอย่างเดียวเห็นแก่ตัวอย่างเดียวอาจจะได้สิ่งที่เราต้องการในระยะสั้น แต่ในระยะยาวอาจจะขาดคุณธรรม บางข้อที่ทำให้เรามีความสุขเช่นอาจจะมีเพื่อนน้อยและก็สิ่งที่เราแสวงหาด้วยอาการอาจจะเรียกความโลภหรือความเห็นแก่ตัว อาจจะให้ความสุขเล็กน้อยแต่ในระยะยาวก็ไม่มีความสุขเลยความรู้สึกสุขที่ได้มามันก็หายไปมันไม่เที่ยงความสุขสูงสุดเกิดจากการปล่อยวางอุปทาน ความยึดถือหรือพลังตัณหาที่อาจจะทำให้เราอยากจะสะสมสิ่งของสะสมทุกอย่างเป็นของเรายึดอะไรทุกอย่างเป็นของเรานี่เป็นความรู้สึกที่ร้อนไม่มีความสุขที่แท้จริงนะเป็นความทุกข์มากกว่า แต่ถ้าเราสังเกตแล้วเราค่อยๆหัดช่วยคนอื่นรู้จักแบ่งปัน รู้จักช่วยเหลือคนอื่นให้อะไรสิ่งของกับคนอื่น จะได้พบความสุขอีกรสชาติหนึ่งที่ดีกว่าสูงกว่า